คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสองของรายการ Cinema Now นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงหนังลีโดนะครับเราไม่ได้มาพบกับโอเปอเรเตอร์ไม่ได้มาพบกับพนักงานต้อนรับแต่ว่าเราพาคุณผู้ชมพบกับบุรุษท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นท่านที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นไป เห็นการเดินทางหลายสิบปีของโรงหนังในเครือ Apex นะครับแล้วก็ เขาเคยเป็นผู้จัดการที่ดูแลหนังสยามซึ่งก็ถูกไฟไหม้ไปนะครับวันนี้ต้องมาสวัสดีกับบุรุษท่านนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้องแนะนำด้วยว่าพี่ชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ
ผม สอ้านกลางการครับ
นะครับก็เป็นผู้จัดการของสยาม
เป็นผู้จัดการโรงหนังสยามและสกาล่า
นะครับเรียกชื่อเล่นได้ไหมครับว่าชื่อ
ก็ไม่มีฮะผมใช้ชื่อนี้เลย
พี่สะอ้านละกันนะครับ
ใช้ชื่อง่ายๆ
พี่สะอ้านครับโรงหนังเครือลีโดเครือเอเพ็กเนี่ย เป็นโรงหนังที่เก่ามากมีคนถามว่าถ้าสยามยังอยู่นะครับสยามลิโดสกาล่าเนี่ยโรงไหนสร้างมาก่อนกัน เป็นโรงหนังที่เก่ามากมีคนถามว่าถ้าสยามยังอยู่นะครับสยามลิโดสกาล่าเนี่ยโรงไหนสร้างมาก่อนกัน
สยามครับ
สร้างมาก่อน
สร้างมาพศ รู้สึกจะศูนย์เก้านะสยาม
อ๋อผมเกิดตั้งหลายปีนะครับแล้วต่อมาน่าจะเป็น
ลีโดมาถึงพอสยามเสร็จแล้วก็มาลีโดแล้วค่อยไปสกาล่า
ลิโด อ๋อ
ครับ
ห่างกันเยอะไหมระหว่างลิโดกับสกาล่า
ก็ปีนะ
อ๋อ
พอสุดท้ายก็คือสักการะในปีพศสี่เอ็ด
อ๋อเอ่อ สมัยก่อนตอนที่พี่สอ้านเข้ามาทำงานเนี่ยข้างๆของโรงหนังสามโรงเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นร้านค้าเป็นลานกว้างเป็นอะไรครับ
ตอนแรกเริ่มเลยที่สร้างโรงหนัง ข้างๆมันก็เป็นตึกตึกแถวอย่างนี้แหละด้านข้าง
อืม
แต่เลยลงไปแล้วมันก็เป็นแบบคล้ายๆเป็น